แด่พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ผู้ที่มีใจศรัทธาเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า และผู้ที่กำลังแสวงหาพระเจ้า ผมและครอบครัวทำงานของพระเจ้าในเวลานี้ ในฐานะผู้รับใช้พระเจ้า คนจำนวนมากมายอาจจะยังไม่เข้าใจว่า งานของพระเจ้านั้นคืออะไร อาจจะคิดว่าเป็นงาน ด้านกิจกรรมของศาสนากิจทั่วไป หรือ ช่วยเหลือคนทั้งหลายให้พ้นความทุกข์ยากลำบาก หรือเป็นงานสังคมสงเคราะห์ จริงอยู่สิ่งเหล่านี้เป็นการดี ที่มนุษย์ได้มีความรักมีความเมตตา ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แต่งานหลักสำคัญที่เป็นงานของพระเจ้า ตามพระบัญชา และตามพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็คือว่า ให้จิตวิญญาณของมนุษย์ ได้รับความรอด และฝ่ายกายของเขา จะได้มีชีวิตใหม่ ที่มาจากพระเจ้า โดยเชื่อและวางใจ ในพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้ช่วยให้รอด และเขาก็จะมีชีวิตนิรันดร์ ที่เป็นของประทานจากพระเจ้า พระคัมภีร์ได้บอกกับเราไว้อย่างชัดเจนในหนังสือยอห์น บทที่หก ข้อที่ยี่สิบเก้าและข้อที่สี่สิบว่า พระเยซูตอบว่า งานของพระเจ้านั้นคือ จงเชื่อในผู้ที่พระองค์ทรงส่งมา เพราะพระประสงค์ของพระบิดาของเราคือ ให้ทุกคนที่เห็นพระบุตร และเชื่อในพระบุตร จะได้มีชีวิตนิรันดร์ และเราจะให้ผู้นั้นฟื้นขึ้นมาในวันสุดท้าย เป็นเรื่องน่ายินดี ที่พระเจ้า ให้คนของพระองค์ที่เชื่อได้มีโอกาสรับใช้พระเจ้า และปฏิบัติพระองค์ตามพระประสงค์อย่างแท้จริง เพื่อคนทั้งหลายจะได้รอดพ้นจากความผิดบาป และเขาจะได้มีชีวิตตามอย่างพระคริสต์ และเช่นเดียวกัน พระเจ้าทรงมองลงมาจากฟ้าสวรรค์ ดูลูกหลานของมนุษย์ว่า มีคนใดบ้างที่ฉลาดและเข้าใจ แสวงหาพระองค์และปฏิบัติพระองค์ ท่านเป็นผู้หนึ่ง ที่สามารถถวายเกียรติแด่พระเจ้า และมีส่วนร่วมในงานของพระองค์ ด้วยการสนับสนุนโดยการถวายทรัพย์และปัจจัยอื่นๆ เพื่องานรับใช้พระเจ้า เพื่อมนุษย์จะได้รับความรอด ท่านสามารถสนับสนุนโดยตรงมาที่ กองทุนสาธารณชนเพื่องานของพระเจ้า วาระสุดท้ายของโลกใกล้เข้ามาแล้ว เป็นจริงตามที่พระคัมภีร์บอกเราไว้ คนจำนวนมากจะหลงจากทางของพระเจ้าไป และหันไปกระทำความผิดบาปมากขึ้น นี่เป็นสิ่งเตือนใจที่ให้ตระหนักถึงหน้าที่ที่พระเจ้าได้บัญชาไว้ และได้มอบหมายแก่คนที่เชื่อในพระองค์ ให้ปฏิบัติตามร่วมกัน เพื่อให้สำเร็จตามน้ำพระทัย แล้วเราจะได้รับพระพร และพระเจ้าจะทรงพิทักษ์รักษาท่านไว้ จนนาทีสุดท้าย ขอพระเจ้าอวยพร
ผู้ทรงมีชัยเหนือความตาย ทรงเดินไปเคียงข้างฉัน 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 เมื่อทะเลต้องพบมรสุมแปรปรวน ชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนั้น ยามทุกข์เจียนตายดุจดังโดนคลื่นซัดสาด ขาดที่กำบังไรที่พักพิง แต่อย่าลืมว่าพระองค์เฝ้าดูเราอยู่ พร้อมที่จะชูใจที่อ่อนแรงระอา อย่าหันไปจากพระพักตร์